เป็นเป็นจังไดสองพระเอกไง ตั้งแต่หกโมงแรง มึงตายว่าบาดเนี่ย
มึงจังว่าเอาให้มันสอดแจ้งแต่ว่าสิว่าอยู่ดอก มา
โอ้ย
แล้วบ่มาให้อีหยังละมาห้องตะเพ่งวันนี้
เอ้า
แม่เอ
จังได้
ย
จังไดจังลูกไผ่ลูกไผ่ของห้องใจลูกกูนี่ล่ะลูกกูนี่ล่ะอยู่
โอ้ยแม่เอ้ยเอ็งก็ไม่รู้ว่าจะทำอ้ายออกมาอากาศมันก็ร้อนนะเอ็งก็ได้แต่ร้องเพลงแล้ววะ
อืม
อ้าวคนโคราชก็คุยกันคนโคราช
อืม ฮะ เอาคนประไทยก็คนเสริงสังโอ้ภาพนี้
โอ้ย
โอ้
ตั้งแต่เมื่อไหร่ใดกัน
เอามาสร้างยังเทลภาพเนี่ย
ฮะ
โอ้ยมันเป็นแต่
ตั้งแต่แม่นกเราเป็นสาวบุญต้น
แมน
อืมเดี๋ยวนี้เท่าแล้ว
เนี่ย
ไปคนมา
แต่ว่าพ่อแล้วเราว่าสิเท่าอีกอยู่แล้วว่า
ไปคนมาจะใส่บนเนี่ย
น่าจะได้มาคือจอนฟอนแท้ น่าจังไหน มาคือจอนฟอนครับ
บักเสือขาวๆอะไรจี
มาเสียมาเสียขาวๆเนี่ย
บักเสียดำก็ว่าบักเสียดำ
เออสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
จ้า
เป็นยังไงเบิ่งร้อนนะจ๊ะจันด้วยเนาะร้อนจริงๆนะจ๊ะเออกูจะย้ายจากประเทศไทยกูจะไปอยู่ขอนแก่นอยู่
ขั้น อย่าไปขอนแก่น
ไม่ยัง
ขอนแก่นก็ฮ้อนคือกัน
เอาคือกันติ
ไปอยู่ในโรงเย็นพุ่น
มึง
เห็นบ่พ่อใหญ่หลอดแล้วบ่ลูกจักเทียแล้วว่าเราเย็นหลาย
อีปอบมึงนี่ก็ใกล้หาแต่ความตาย
อ้าวความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางคอยมีสอยคอยยังบ่ใส่เลย
เป็นหยัง
อ้าวแขนข้อทุกบาทยางนะความตายเนาะ
มันคนละความหมาย
นี่จะสีเฝ้าถอดออกเด้อนี่ตายทุกบาทยางนั่นนี่ ถ้าบ่อยากตายหูจักบ่ใส่แล้วนั่น
มึงกูจะ เฮ็ดจังได
นั่งอยู่ซื่อจะไปใส่มาใส่ บ่มีตาย บ่ต้องย่าง
กูใส่จังสิกูสิตาย
อ้าวทุกเขาเอิ้นว่าความตายนี่แขนพ่อทุกบาทยาง
กูสิตายพ่อแม่มึงได้บัด
ห้อย จะไปตายพร้อมเล่าท้อ
ไอ้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง
เออ
อุดรนะ
บอกทุกผู้ทุกคนนั่นละผู้ใด
ว่ากองอำนวยการเพิ่นอยู่พุ่นมึงสิไปใส่บัดบ่ส่วนกูบัดเนี่ย
ว่าฟังอยู่เออพี่น้องอยากจะทำบุญหวัดดีจ้าเออพี่น้องอยากจะทำบุญที่ต่อยอดหรือว่าอ่าส่งอ่าอีพอหลอดเฮา
เออ จ้า
ไปให้ฮอดสวงสวรรค์อ่ะผู้ละสิบบาทเศร้าบาทแล้วแต่ศรัทธาเด้อถือว่ามื้อนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตให้พี่น้องอ่าได้ทำบุญพร้อมแล้วก็เห็นศิลปิน
อืม
เอาใส่กระตาเลย
ศิล ศิลปินมาเยอะมื้อนี้
วางหันได้เงินติบ
เออ
ฮะ
อันนี้ก็สิสมทบทุนเงินติบ
เอาเอาใส่นี่ก็ได้นี่
ใส่บ่อหลายดอกเต็มกระตานี่ก็พอ
เออ
ไอ้
ข่อยเนี่ย
เออ
ข่อยข่อยน้ำเนี่ย
เอาเอาสมสมสมทบทุน
นับ นับน้ำเนี่ยล่ะ
ฮะบ่บ่ได้นับยากใน
นับจะไหน
คน
กระเป๋า
คนผู้นี้ขันโต๊ะเขานี่แล้วจักสิฮอดไสเด่นเนี่ย แต่ยินว่ามืออื่นสิไปอุบลอยู่เดี๋ยวนี้สิได้คุยกับแม่นกอยู่ว่าน้ำมันเบิดละแม่เอ้
มามายืนอยู่นี่มันมืดมันยืนอยู่น่ะมันมืดหนามึงเขามันมองไม่เห็น
ย เอามืดกับมืดตัวเจ้ามันมอดอยู่แล้ว
มึงสิว่ากูดำบ่เถอะ
ได้ บ่ต้องว่าดอกดำอยู่แล้วเจ้ามันเป็นคนดำไปใส่มาใส่ข้าเจ้าถามถามเด้อ
มึงอยากหูบ่ว่าเป็นหยังกูจังดำ
นี่ล่ะคนก็อยากถามเหมือนกันเป็นหยังคือดำแท้
มึงฟังกู
ว่า
อยู่บ้านกูเฮ็ดหน้า
เอาคนก็เฮ็ดคือกัน
พ่อกูน่ะเป็นคนไถ
เออ
กูพี่เป็นคนดำ
ว่า
เออ แม่นยังบัด
อ้าคนก็เฮ็ดหน้าคือกันแต่ว่าข่อยบ่ดำ
มึงหยังมึงจังบ่ดำ
โลกา
เจิ้นเจิ้น
จ้าจ้า
เล่นมุกนั่นอีกเนี่ย
มูไหนอีก
คนกินเหล้ากับคนออกกำลังกายผู้ใดตายวะ
ว้ายมันก็คนกินเหล้าแล้วเออบ่รักษาสุขภาพเออนับหมื่นนับเป็นเราจอกหนึ่งเฮ็ดให้เจ้าของนี่
อ่า
อายุสั้นไปอีกเป็นปีผู้ได้จอก
เออ
แต่แต่กูว่าบ่แมน
หนึ่ง ไปอย่าง
กูว่าคนกินเหล้าอายุยืน
เอาคือว่าจังสั้นดูอย่าง
เอาซุ่มออกงานร่างกายอยู่ข้างถนนวิ่งตะนะเล่นตะเนาะตะเนาะตะเนาะอยู่บักขับรถเมาเหล้ามาเส้ซ้ายเส้ขวาต่ำตายซ้ำ
ซุปออกกำลังกายอ่ะ
ตายแล้ว
แมน
ก็เลยอายุสั้น
แมน
ตาย
เอาซุ่มกินเหล้าเด้
อายุยืนยาว
เอาคือบางสั้น
ติดคุกออกมายิ้มคือเขา เมื่อนี่เป็นเมื่อบุญเด้อพี่น้องพี่น้องเขามาคือเบิงฟรี
อืม จ้า
อ๋อ
เบิงฟรีแต่ว่าพี่น้องเฮ็ดบุญน้ำกันต่อยอด
ฟรี เออ
กองบุญน้ำกัน
และ แล้วแต่ศรัทธา
จ้าเพราะว่าพ่อใหญ่หลอด
จ้า
ประมุขบ้านตองห้าเพิ่นก็ได้จากไป
อืมเล่ากับเบิดบุญเขาว่า
ขึ้นสู่สวงสวรรค์
เออจักค่อยสิ
สิบ่ได้ยินละบ้านเลขที่ห้าห้าห้า
บ่แม่นเอียงหลายดอกพี่น้องครับ
จัก จักค่อยสิฟังความไผได้ไอ้
หาวางใดวางใด
หาละคนก็ว่าเบิดบุญแล้วก็ตาย
อ่าฮะ
หาละคนก็ว่าเบิดกรรมเบิดเวรแล้วก็ตาย
อืม
เออ
เขาเสียอ่อนใดเราจังตายฉันได้เลย
อืม
มึงเอาสองอย่างเลย
เอาอันใดเห็นบ่
อันนี้เราเบิดโอ้ยเราเบิดกรรมเบิดเวรแล้วตัวเราเศร้าเกลียดเศร้าป่วยเราเราตายแล้วเพราะว่า
มึงมึงเอาสอง เอาภาพภาพนี้ไปได้มาแต่ใช้อีกบาท
เออ ไปหาละคน หาละ
ครับ
อยู่ข้างป้าดรถคันนี้แต่เอกพจน์ว่องนาคมันเต้น
ปาดกูติหันยกมือแผ่ๆอยู่
รถพ่อใหญ่ รถพ่อใหญ่ไหวได้นั่น พูดอ่ะยกมือไทยแลนด์ตะกี้อ้วนอ้วนเดี๋ยวนี้จ้อยจ้อยยางหย่ำมืออันพ่อใหญ่ถือผ้าเข้ามาเนี่ยมาบ่ได้เด้อพี่น้อง
เอาเพลงล่ะเพลงล่ะ
เป็นยัง
เมียเราเศร้าหายใจแล้ว
เอา
เมื่อเศร้านี่แหม่
ไม่ใช่ต่อย
เอาจะเว้าเล่นแนวพวกนี้
ไม่ใช่
บ่ได้เว้าเล่นไม่ได้ต้อยตายแล้ว
ไม่ใช่ต่อยก็ตาย
เมียพญาซาลีหั่นน่ะ
เมียพ่อใหญ่เสรีน่ะน่ะ
เอาสังญาณกระเดลืนปะนั่นแท้อีเจื้อน
มึงอย่าไปตาตีใส่ป่านนั้น
ไม่อย่างเนี่ย
อีเจื้อน
ว่าธรรมดาก็ได้
ฮะ
มันสังญาณกระเดลืนปะนั่นแต่เพิ่งกระเฝ้าตายแล้วแม่กันนะ
กระจังวะ ว่าขอประหยัดไพ่ได้เลื่อนดอก
เอาเอาจังที่เด้ออันกองกองบุญเด้อเอาถังมาตั้งไว้นี่ใบหนึ่งซะ
ตะกี้ไป เออเออ ต้นเงินก็ได้นะต้นเงิน
เพราะว่าไอ้ไหมไอ้แพ้นี่เล่ากับต่อยอดมาแล้วเพิ่นได้หนาห่านนี่อยู่ในกระตาข่อยมันข่อยบ่สบายใจไหม
มันเอาตังค์มากกันนะ
<laughs>
คำมอดว่าสบายใจในการครอบครองทรัพย์สินนะครับ
บ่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  เงิน เงินทองมันบ่เข้าไผออกไผไหม
เป็นจตุปัจจัยกับบ่หลายหรอกครับเพิ่นกับมาสมทบทุนระยะนี้เข้าใจนะครับว่ามัน
อย่าว่า
คือจังอยู่บ้านจืน
เงินทองของขายาก
กูยืมผู้อยู่บ้านไหมกูยืมหาพันเนี่ยมันให้กูสี่พันเหลือข้างกูอยู่พันกูท่วงมันจังได้กับบ่ได้กูเครียดมันอยู่เดี๋ยวนี้
มิแต่เขา
เอาคำมอดอ่ะเขาคุยกันมาโดนแล้วนะครับมอบ
จ้ะ
จ้า
เสียงเพลงให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผลงานเพลงใดที่เขาคิดว่าประทับใจและพี่น้องแฟนเพลงชื่นชอบนะครับจัดไปผู้บ่าวกินแมวอีจืนก็ว่ากันไป
อ่ะ
อาจารย์ยาใจอาจารย์ยาใจ
ยาใจยาใจดีดีรักษา
ผู้บ่าวกินแมวก่อน
สวงสวงสวงสุดาพะนะ
ใจเย็นก่อน
เอายังขึ้นก่อน
เอาสวงสุดา
ผู้บ่าวกินแมวก่อน
เพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วสวงสุดาพะนะ
โอ้สวง
นั่งนั่งยกมือขึ้นได้นั่ง เอ
เออนั่นเอาเลยบัดนี้เนี่ย
อ มือมือคีย์บอร์ด
คู่บ่มีบ่
มือคีย์บอร์ดเสียงอีสานเราก็อยากมาเล่นนะครับเพราะว่า
เอาเลยเลย
ทรงดวงวิญญาณของพ่อเฮาทรงสะทรงทางพ่อเฮานะครับ
เดี๋ยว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  เออมื้อนี้มื้อนี้เฮามาส่งดวงวิญญาณอีพอไปฮอดสวงสวรรค์เอาเพลงซ่าก่อนมันอากาศมันเย็นจะเฝ้ากินทอมแมว ฮะ
ครับ
เอาสิเฮาไปคุยกันข้างล่างให้มัน
ตกตกลงกันให้มันได้ก่อน
ตกลงกันซะก่อนไป
เอาสัพเพเฮระพี่น้องครับวันนี้อาจจะบ่ได้ต่อหมุกกันบ่ได้ซ้อมบ่ได้หยังทั้งสิ้นนะครับคิดพ่ออ่าสิ่งที่เราอยากจะคุยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับพี่น้องปองไปบ่ได้พ่อกันนะครับ
จ้ะ
อ่าหน้าที่ปีหนมาเจอกันกับจักสิเอาประเด็นหยังมาเว้าจักสิเว้าเรื่องหยังจับต้นชนไปบ่ถือแต่รู้ว่าความจริงแล้ววันนี้เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับเป็นมือบุญขอให้มีความสุขครับอ่ะดนตรีเฮ้าพร้อมแล้ว
อืม แมน จ้ะ
เดี๋ยวเสียอยู่บ้าน